You might think the weather's kinda cold, but you know you've got a hand to hold. Come along out and play. What a wonderful day.
นี่8 โมงแล้วตอนแรกตื่น7 โมงตอนแรกโหตื่น6 โมงแน่ๆกลายเป็นนอนตี 1ไม่ต้องตื่นแล้ว6 โมงเซ็งนะคะ คือดีหมดเลยยกเว้นลมที่ปะทะกับเต็นท์เนี่ยแหละโอ้ ไม่รู้ทำไงอ่ะคือเมื่อคืนมันแรงกว่านี้อีกอ่ะแบบแรงเหมือนแบบมีคนมาปลุกให้ตื่นอ่ะตื่นเถอะตื่นเถอะนี่ทุกคนดูนะประมาณนี้เลยเมื่อคืน นี่เลยนี่เลย อย่างนี้เลย ใช่ใช่ใช่ มันดังกว่านี้มาก มันสั่นตรงนี้มันสั่นตรงนี้ปะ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  Good morning แต่งหน้าแต่งตัวเสร็จแล้วนะคะแล้วนี้เอาฟิตในวันนี้นะคะ นี่ เป็ด อุ้ยเฮ้ยใกล้เป็ดที่สุดในชีวิตเลยนะเนี่ย มันกัดไหมเนี่ยเป็ดหรือห่านวะเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยอย่าก่อนใจเย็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 นแป๊บนึงกินป่ะกินป่ะแป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงกัดไหมเนี่ยเราเฮ้ยมันกินขนมปัง อย่าตีกันเฮ้ยมันแย่ง กลัวเป็ดนะเนี่ยจริงๆกลัวสัตว์มีปีก
Hello, Ramona. I can't shake the simplest feeling beyond the ghost. We stand on the opposite shore.
แผนในวันนี้ของเราแล้วก็ไม่มีอะไรมากนะคะทุกคนเดี๋ยวน่าจะออกไปช้อปปิ้งข้างนอกนะคะแล้วกินข้าวตรงนี้ทำกับข้าวทำสลัดกินตอนเช้าตอนนี้9 โมงเองทำอะไรได้เยอะมากเลยตื่นเช้าอะแต่ตอนนี้ลมแรงมากเมื่อวานที่มากางแคมป์ไม่เห็นแรงเท่านี้เลยอันนี้แรงแบบแรง ลมแรงมากแล้วก็เพื่อนข้างๆเราออกไปแล้วนะคะทุกคน ก็กลายเป็นว่าลมก็จะมาทางเต็มๆ เห็ดอยู่ในนี้
ใช่ เราไปซื้อน้ำแข็งแล้วเราก็เติมใส่ไว้ในกระติก
เฮ้ยมีสตรอเบอรี่ด้วยดิฉันซื้อสตรอเบอรี่มากะจะชิคๆซะหน่อยลมเยอะฉันหมดอารมณ์เลยค่ะ เฮ้ยมีบลูเบอรี่ด้วย
บลูเบอร์รี่ ไส้กรอกหนึ่งอันของกับผมเอง
ไส้กรอก มีแซลมอนด้วย
ก็ แซลมอนเดี๋ยวเอาไว้ตอนเย็นแล้วกัน
จ้ะได้จ้ะโชว์ skill การทำอาหารนะครับ สลัดเห็ดย่างจะรอดไหมมาดูกัน
You might think the weather's kinda cold, but you know you've got a hand to hold. Come along out and play. What a wonderful Day. Mm-mm. Your white cheeks are so hard to resist. Those red lips are longing for a kiss. Come along.
O.
เข้าป่าต้องกินเห็ด
Under the tree. Stay outdoors, a different kind of date. I'm all yours and I can hardly wait. Come along, start the show, having fun in the snow.
ว้าว น่ากินมาก ว้าว กล่องข้าวของดิฉันได้ใช้แล้วค่ะ มีประโยชน์ นี่ ฝีมือคุณธนิน เป็นไงคะ
ได้กินตลอด อร่อยอยู่นะเนี่ย
ไป ได้นะ EP ต่อไปเดี๋ยวเราจะ up skill เมนูขึ้นเรื่อยๆนะคะ ครั้งนี้เป็นบอกเลยว่าออกสนามครั้งแรกไม่ชินเลย ไม่รู้เรื่องเลย ไม่พร้อมเลย มันทำให้เราเรียนรู้หลายๆอย่างเลยว่า เราต้องเตรียมอะไรอีกบ้าง ก็ยังไม่ครบนะ คือรู้สึกว่าการมีลมอ่ะไม่ติดนะ แต่ว่าเราต้องมีของที่พร้อม แล้วการร้อนก็ไม่ติด แต่เราก็ต้องมีพัดลม ฝากไว้ให้คิดนะคะ บอกตัวเอง แล้วก็ได้รู้ว่าเราควรจะต้องจัดอะไรให้มันเป็น station เพราะว่าอันนี้ไม่เหมาะนะ ไม่เหมาะเลย เล็กเกิน อันที่เหมาะกับเราต้องเป็นที่มีที่นอนแล้วก็มีโซนกลางอะที่มันมีกันลมอะเนาะ อาจจะขายอันนี้นะคะ ขายน้อง ทุกคนเดี๋ยวเราจะมาถ่ายรูปเล่นกันนะคะ หลังจากที่เราพักกลางวัน นี่คุณธนินเป็นตากล้องค่ะวันนี้ ส่วนดิฉันเป็นยายกล้อง เดี๋ยวเรามาถ่ายแข่งกันถ่ายรูปนะคะ แคมเปญนี้ใครจะชนะ แค่ชื่อแคมเปญว่าเป็ดโฮลวีต เพราะว่ามันกินทุกอย่างได้ไปเป็นโฮลวีตที่บิวกินอะทุกคน
I'm waiting at the doorstep. I'm finally home. I've been gone for too long. Standing here a while just to take it all in. Radio's playing A song.
คนตื่นแล้วตะกี้ไปนอนกลางวันมาประมาณชั่วโมงหนึ่งรู้สึกดีมาก เพราะว่าเมื่อคืนแบบนอนไม่หลับเลยเสียงลมพัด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 เดี๋ยวตอนนี้นะคะเรากำลังจะไปทำกิจกรรมกันค่ะทุกคนเพราะว่าตอนนี้เนี่ยที่พักเนี่ยที่ริมเขื่อนเนี่ยไม่ค่อยมีคนนะคะเขาออกไปข้างนอกกันหมดก็เลยเดี๋ยวเราอะนี่เราจะมาพายเรือกันตรงนี้นะคะแล้วก็ถ่ายรูปกัน
ทุกคนครับก็คือตอนที่ผมไปล้างจานเมื่อกี้ผมเดินผ่านตรงที่เป็นร้านค้าผมก็เลยเข้าไปถามเขาว่าเรือเนี่ยราคาเท่าไหร่สรุปว่ามันราคา250 บาทต่อ1ชั่วโมงก็คือจริงๆอันเนี้ยเขาเรียกว่า SUP มันคือเหมือนแบบอย่างเงี้ยยืนแล้วก็พายแต่ว่าจริงๆนั่งด้วยก็ได้นะที่พีคคืออะไรรู้ปะ
อะไร
ใส่เสื้อกลับด้าน
อ๋อ มาตลอดเลย
<laughs> ตั้งแต่เช้า
มาตลอดเลยเหรอ
มันยากนะวันนี้น้ำลมมันแรงน้ำมันแรงเพราะปกติถ้าส่วนใหญ่ที่เขาพายพวกเนี้ยคือเวลาที่น้ำมันนิ่งๆมันจะพายง่ายอันนี้น้ำเชี่ยวลมแรงเราจะไหวเหรอ
ดี ใช่ อันนี้น้ำเชี่ยว ไหวเราอยากได้รูปไง
ได้รูปที่เรายืนสวยๆอ่ะ
ใช่ ถ่ายวิดีโอแล้วถ่ายรูปให้ด้วยนะ ดิฉันมากางเต็นท์เนี่ยดิฉันพีชีพมาก ดิฉันคิดแล้วคิดอีกว่าดิฉันชอบจริงหรือฉันควรไปอยู่รีสอร์ทดี เพราะว่าดิฉันรู้สึกว่าเสียงมันดังตลอดเลย เสียงรถเสียงอะไรอย่างนี้ แต่ว่าดิฉันก็พยายามจะอยู่กับมันให้ได้นะคะทุกคน แล้วก็ พยายามที่จะปรับตัวนะคะ ให้เข้ากับการกางเต็นท์ให้มากที่สุด ส่วนคนนี้ที่คืออินขาดใจ
มือเท้าไปข้างหน้าอย่างนี้ เอาเข่าขึ้น ใช่ขยับเข้าไปตรงกลาง อย่าเพิ่งยืนอย่าเพิ่งยืน
ต้องยืนอย่างนี้ก่อนเหรอ
เออเข่าโอ้ยใจร้ายจริงๆจะยืน
อ๋อรัดขาไว้
ครับเวลาพายติดลำเรือลูกอย่าไปพายข้างนอกเรือ
อ๋ออย่างนี้นะคะ อย่างนี้
นั่นแหละ
อ่า
โอเค พายสลับซ้ายขวาถ้าเรือเบนไปทางขวามากก็พายทางขวา
อ๋อหนูห้ามยืนเหรอ
อย่าเพิ่งยืนอย่าเพิ่งยืนเดี๋ยวลุงจะสอน พายทางขวาขยับ
พายซ้ายทีขวาทีซ้ายทีขวาที
สลับมือสิลูก มันจะพุ่งตรงคันนี้เห็นนะ อ้าวคราวนี้วิธีการยืนเอามือเท้าไปข้างหน้า เดี๋ยวจะสอนเอา
<laughs> เอาทีละ step ลุงบอก นั่นคือเขากำลังพยายามจะยืนนะครับทุกคน พยายามจะยืนอยู่นะ เอ้ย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 ได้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  ได้แล้วเฮ้ยเฮ้ยได้แล้ว ออกมาตรงนี้ออกมาตรงนี้เดี๋ยวถ่ายรูปให้ เฮ้ยโคตรเจ๋ง ชูนิ้วให้
Just to take it all in. Radio is playing a song. It is true. If only I could do one thing, I'll be with you. It is true.
เป็นไงความรู้สึก
เดินไปก่อน ขึ้นไปอีกขยับตัวเข้าไปอีกครับ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไม่มีล้มไม่มีล้มหันทางนี้
หันมาทางนี้ฝักตัวอยู่นี่ ใช่ใช่
แกะออกแกะออก ปล่อยมันไหล ถ้าให้เข้าไปตรงให้ได้ก็คือต้องพายติดลำเรืออย่างเดียวนะลูกเข้าใจไหม
ใช่
แต่ถ้าเกิดจะให้เขาหมุนก็คือพายห่างลำเรือไว้
ธนินไปแล้วธนินอย่าไปไกลนะ ลองหมุนเล็กๆก่อนลองพายเล็กๆก่อนหมุนเล็กๆก่อนตื่นเต้นไหมตื่นเต้นไหม นี่ถ้ามันหัวไปทางนู้นกลับเออค่อยๆสอนเหมือนเป็นอ่ะเราอ่ะ
If only I could do one thing, I'll be with you. It's true. Baby, how I need the loving of you. Will you still love me as I'm getting older and old? And when you are away, I sometimes shiver and cold.
เราพามาชมบรรยากาศค่ะทุกคนวันนี้วันพฤหัสนะคะคนเริ่มเยอะแหละห้องน้ำสะอาดมากเลยที่เนี่ยชอบ
ห้องน้ำที่นี่ดีมาก
ใช่
น้ำข้างใน
อ๋อเขาบอกว่าถ้ามาหลายคนคือต้องอยู่ตรงนี้
ใช่เป็นโซนส่วนตัว
เสียงดังได้
private หน่อย
ตรงนี้สวยนะเนนดูดิ
อืม
สวยเลยอ่ะอีหมาสองตัวเนี้ย ที่ทำให้นอนไม่ได้เมื่อคืนน่ะมันอีหมาดำเนี่ยเอาแล้ว
อืม
<laughs> เนี่ยอย่างเงี้ยทั้งคืนแล้วอยู่ตรงเต็นท์เราอ่ะเหนื่อยเขาไม่ให้ก็ยังจะเอาอยู่นั่นมันเหมือนขอความช่วยเหลือ <laughs> จะปิดคลิปไม่ได้ช่วยด้วย อีนี่จะปั้มหนูช่วยด้วยสอนหน่อยว่าแบบเวลาที่เขาไม่มีใจต้องทำยังไง อย่าไปตื้อเขา
เราอะ อย่าไปตื้อเขาเข้าใจเปล่าเข้าใจว่าเขาอะสวย แต่บางอย่างอะสิ่งสวยงามบางอย่างอะ ไม่ต้องได้มาเป็นเจ้าของเสมอไปเข้าใจเปล่า เออ
เออ
ใช่เข้าใจเปล่าเนี่ยเออถ้าเข้าใจก็ไป
เออ
เออ
ถ้าจะรักยืนเฉยๆเขาก็รักรู้เปล่า
ใช่
อุ้ยช่วยแล้วนะไป
อืม
ไปเที่ยวกันไป
ทำได้ดีที่สุดเท่านี้แหละ
<laughs> เดินข้างหลังเลย โอเค ทุกคนเดี๋ยวเราจะมาสรุปในทริปนี้กันนะคะใน EP ที่ 5 แล้ว ว่าเราออกสนามจริงแล้วเป็นยังไงวันนี้เป็นวันที่ 2 นะคะทุกคนปัญหาของบิวเลยก็คือว่าตอนนี้ของเราอ่ะมันไม่พร้อมแล้วก็ไม่เป็นสัดส่วนเราจัดยังไม่ค่อยแม่นเพราะว่าที่แกศึกษาจากคนอื่นอ่ะเขาก็จะแบบว่าจัดมาเลยนะเซตเครื่องครัวเซตอาหารแบบเป็นลังๆๆอ่ะแล้วก็เต็นท์เราอ่ะมันไม่มีโซนที่แบบโซนตรงกลางอ่ะเหมือนแบบเราเหมือนขาดห้องนั่งเล่นแล้วลมมันแรงมากเมื่อคืนอ่ะจะร้องไห้แล้วอะเมื่อคืนแบบคิดแล้วว่าแบบหาโรงแรมแถวนี้นอนดีป่าวะเพราะว่าลมมันตีแบบพับพับพับ
อืม อืม
เงี้ย
ก็คือไอตัวชายคาทุกคนคือลักลมอะเหมือนดึงดูดลมอะแล้วมันก็ตีปับปับปับก็เลยสุดท้ายก็คือเก็บตอนกลางคืนก็เก็บเข้าไปแล้วก็ม้วนติดให้มันติดเต็นท์เข้าไปแล้วก็
ข้างหน้า อืม ใช่ อืม
สุดท้ายตอนเช้าก็เลยมายึดไอตัวเชือกข้างเต็นท์ใหม่เพราะว่าเหมือนกับตอนแรกเรายึดติดกับตัวเต็นท์แล้วมันก็เหมือนกับ
ใช่ อืม
ไอตัวสมอบกที่เราใช้มันเป็นเหมือนกึ่งๆเป็นตะขอมันไม่ค่อยแข็งแรงเท่าไหร่เราก็เลยเอาอันที่เราพกมาเพิ่ม
อืม
ที่มันเป็นเหล็กแข็งๆ
ใช่
ปักเข้าไปเพิ่มมันก็ยึดมันก็แข็งแรงขึ้นพอมันเจอลมแรงมันก็แรงต้านทานมันก็เยอะขึ้น
อืม ใช่
ไปต่อ
ก็คือถ้าเราจะไปต่อเนี่ยทุกคนเราจะต้องซื้อของเพิ่ม ก็คือโซนที่มันเป็นแบบว่า
เออ
โซนที่มันเป็นห้องนั่งเล่น
เขาเรียกว่าทาร์ป
ศึกษามาแล้วเต็นท์ข้างๆเขาแบบมากันหลายคนมาก
คือ
เขาอยู่กันแต่ในนั้นน่ะโคตรดีเลยแล้วมันก็พับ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 เหมือนกันแต่ว่าก็ยังดีกว่าของเราที่แบบร้อนเลยเนี่ยธนินดูให้ดูแขนธนิน
ใช่ ใช่ใช่ อืม
ดูแขนธนินก่อน ไหม้เลยครับผม <chuckles> แขนไหม้เลยดูขนาดนี้เลยอ่ะ
มันก็คือสิ่งหนึ่งที่เรียกว่า tarp ที่เราต้องการนะคือมีเต็นท์
ใช่ อืม
tarp มันก็คือเหมือนหลังคาที่มันเป็นหลังคาแบบโปร่งๆหน่อยก็คือจริงๆแล้วอ่ะมันก็คือไอ้แลนที่เรามีนั่นแหละมันก็คือกึ่งๆว่าเป็น
อืม อืม
tarp แต่ว่าทีเนี้ยเรารู้สึกว่าที่เนี่ยเขากั้นเป็นล็อกๆล็อกๆแล้วเรารู้สึกว่าไอ้แลนของเราอะมันใหญ่เกินไปเราก็เลยเอามาแต่อันนี้
ใช่ ก็เลยไม่ได้เอามา อืม
แล้วเราก็เลยคิดว่าชายคาอันเนี้ยของเต็นท์อันเล็กเนี้ยมันจะพอ
อ๋อ
ซึ่งมันไม่พอสำหรับการบังแดดในตอนกลางวัน
อ๋อ คราวหน้าก็ต้องพร้อมกว่านี้ทุกคนเพราะว่าเรามาเพื่อให้รู้ว่าเราต้องเตรียมอะไรมาบ้าง
ถูกต้อง
สำหรับบิวก็คือครั้งเนี้ย บิวรู้สึกว่าสำหรับบิวนะบิวรู้สึกบิวเหนื่อยมากมันเหนื่อยที่แบบว่ามันไม่ค่อยพร้อมแล้วแบบนอนน้อยด้วยเพราะว่าลมมันตีพับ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 
แล้วผมก็รู้สึกว่าครั้งนี้เรากางเป็นมากขึ้นเราได้ลองใช้ของที่เราซื้อมาเครื่องครัวเงี้ยเอ้ยเรามีหม้อจริงเรามีเขียงเรามีมีดและเราเตรียมมาจากบ้านแต่ว่าสุดท้ายเราจะอยากได้แบบ
ไม่ เรา
ที่ตากภาชนะอย่างเงี้ยหรือว่าอยากได้โซนครัวที่มันแบบเป็นกิจจลักษณะมากขึ้น
ใช่ล้างจาน นี่บางคนเขาพกไอ้นี่มาเลยถังน้ำเอาไว้ล้างแล้วก็ตากรู้ป่ะว่าถ้าเราพร้อมอ่ะมันสนุกมากเลยนะ
จาน มันจะสบายขึ้น
แต่เราไม่พร้อมแต่โชคดีเครื่องนอนพร้อมถ้าเครื่องนอนไม่พร้อมนี่แย่อยู่
เออใช่
แต่เครื่องนอนพร้อมแบบคืนนี้ทำยังไงดีต้องใส่หูฟังเพราะว่าเสียงลม
อาจจะไม่มีลมแรงเท่าเมื่อคืนก็ได้
โอ้โห ขอให้เป็นอย่างนั้นค่ะอีกอย่างหนึ่งคือว่าคราวหน้าเราจะไม่ทำให้ทุกคนผิดหวัง เราจะเติบโตไปด้วยกันค่ะทุกคนทุกอย่างนะบิวให้สำหรับบิวนะบิวให้เต็ม
อ่า
แต่ถ้าให้ตัวเองอะไม่ให้เต็ม ให้ตัวเองให้สี่
เรายังไม่พร้อม
ให้สี่
เรายังขาด
คราวหน้า
สิ่งของและประสบการณ์
คราวหน้าบอกเลยเจอกันแน่
ชอบวิวมากแล้วก็ห้องน้ำดีมากเกินคาดอยู่สบายแล้วก็
ใช่ อืม
สถานที่กลางจุดกลางอันเนี้ยที่เรามาอยู่ก็คือเฟส1รู้สึกว่าจุดกลางไม่ได้เยอะมากอาจจะประมาณไม่เกิน20ล็อก
อ่าฮะ
ก็ใครจะมาก็ ลองโทรมาสอบถามหรือว่าจองเข้ามาดูแต่ว่าเขามีเฟส2
ไม่แต่ ไม่แต่เห็นรูปอยู่เวลาที่คนเยอะๆเขาจะไปกางตรงลานจอดรถกัน
อ๋อเหรอ
เต็มเลยใช่แล้ววิวเป็นภูเขาไง
อ๋อ
เนี่ยทุกคนดูวิวดิวิวหลักล้านอะวิวสวยมากแล้วน้ำก็คือใสมากเป็นเขื่อนอะ
บ๊ายบาย
โอ้ยทริปนี้หมดไปเท่าไหร่อะถ้ารวมด้วยก็ประมาณทริปนี้3,000ค่าน้ำมัน
ก็ 2,000 3,000
2-3 พันทริปนี้2 คืน 3 วัน 3,000
ใช่
คุ้มคุ้มมาก
บ๊ายบาย เดี๋ยวขอไปพักผ่อนก่อนทุกคน
ครับ
แล้วเดี๋ยวเจอกันทริปหน้า
บาย
บ๊ายบายครับ
เกาะติดข่าวร้อน หนุ่มหน้ามนคนหลายใจ หนุ่มหน้ามนจากเมืองกรุง โดนแมวกัดจนต้องฉีดยา เหตุการณ์นี้นะคะเกิดขึ้นที่บ้านเราริมเขื่อนจังหวัดระยองค่ะ
ถ้าเป็นงูนี่ไม่ได้เลย
เวลาตีหนึ่ง โดยชายในภาพนี้นะคะ โดนแมวกัดขณะนอนหลับอยู่ในเต็นท์ค่ะ ซึ่งเขาเนี่ยได้ให้สัมภาษณ์ไว้นะคะ ว่าเลือดเนี่ยพุ่งกระฉูดกันเลยทีเดียว เราไปฟังคลิปสัมภาษณ์ของเขาและผู้ร่วมเหตุการณ์กันเลยดีกว่าค่ะ
ตื่นกลางดึกอีกแล้ว คราวนี้ไม่ใช่ลมนะคะ แต่เป็น
แมวชู
นี่ทุกคนเห็นรูไหม รูสองรูนี่มันกัดทะลุเต็นท์เข้ามาเลยอะ
สี่รูเลยเนี่ย
สี่รูอะ เล่าเหตุการณ์สิคะตั้งแต่ละต้นเลย
ต้นเหรอครับ นอนหลับฝันดีเลย เนี่ย
นอนตั้งแต่ 3 ทุ่มด้วย
แล้วเราใช่นอนเร็วด้วยง่วงแล้วเรา
นอนเร็วเหมือนเมื่อวานเลย
ใช่แล้วเราก็ดูเราก็นอนธรรมดาขาเราก็อย่างนี้ไง
แล้ว
ขาเรามันพอดีเต็นท์อย่างนี้ไงอยู่ดีก็สะดุ้งแบบตื่นแบบเหี้ย <laughs> แบบตัวอะไรกัดไม่รู้ไงแล้วก็แบบพอมาดูขา
ทำไมอะ
เหี้ยเลือดโชกเลย
เลือดกระฉูดอะโหดมาก
เลือดแบบท่วมนิ้ว
เอาตรงๆว่าเนี่ยเลี้ยงแมวเกิดมานะ เลี้ยงแมวแบบแมวหลายประเภทนะ
เออ
ไม่เคยเกิดมาเจอแมวกัดคนแบบกระฉูดขนาดเนี้ย
แล้วก็เนี่ยก็ออกไปก็เลยไปถามเต็นท์ข้างๆเขาก็ช่วยเหลือกันเขาก็เอายามาให้
เออน่ารักมากเลยเนาะขอบคุณมาก
ก็ ขอบคุณพี่ๆเขาครับว่า
เขานี่รู้แล้วมาแคมปิ้งครั้งนี้เราขาดอะไรรู้ป่ะกระเป๋ายา เราชะล่าใจไป
เออใช่
พี่เขาไปถึงนะครบทุกอย่างเลยกระเป๋ายา
เนี่ย
มีเบตาดีนมีอะไรครบเลย
เป็นสี่รูเลยเห็นไหม
มีอะไรจะพูดถึงแมวตัวนี้ไหมคะ
ไหนด่า
เรื่องแบบนี้เนี่ยมันสามารถเกิดขึ้นได้โดยที่เราไม่สามารถคาดคิดได้จริงๆนะครับเนี่ย
แมวตัวนี้นี่เอง
ดังนั้นเนี่ยเราต้องเตรียมตัวรับมือกับทุกสถานการณ์เสมอนะครับไม่ว่าจะเป็นนอนหลับพักผ่อนตั้งแคมป์ริมทะเลเล่นเกมดูหนัง
ดูมันดูมัน สุดปัง โอ้โหสุดยอดครับ ผู้ต้องหาในคดีนี้
You might think the weather's kinda cold, but you know you've got a hand to hold. Come along out and play. What a wonderful day. Mm-mm.